ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับผมกับโฟล์คเต่านะครับ มาทำการเปลี่ยนยาง 185 65 15 ยี่ห้อ Alliance by Yokohama นะครับ Made in Japan ตัวนี้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตั้งศูนย์ให้นะครับ จะเก่าขนาดนี้ แต่เราก็จะมีการตั้งศูนย์ให้นะครับ เปลี่ยนยางทุกครั้งต้องตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวทำการตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อย ผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม ครับผมตอนนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ กับโฟล์คดิเทิล ทำการเปลี่ยนยางและตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สวยๆงามๆครับ เครื่องตั้งศูนย์เราตั้งได้นะครับ ถึงจะเก่าแค่ไหนก็ตั้งได้ ครับผมเรียบร้อย สวยงามครับ จำหน่ายยางทุกยี่ห้อนะครับ สนใจยางรุ่นไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณครับ